ฝนกระหน่ำชายหาดพัทยาทำเอา Pattaya Music Festiva 2021 ต้องหยุดการแสดงชั่วขณะ เทศกาล Pattaya Music Festiva 2021 เปิดแล้วณชายหาดพัทยาซึ่งเป็นสัปดาห์แรกในวันที่ 5-6 พฤศจิกายน โดยเมืองพัทยาได้ดึงกลุ่มศิลปินชื่อดังมาร่วมงานอย่างคับคั่ง แต่ล่าสุดขณะที่ศิลปินกำลังขึ้นแสดงอยู่นั้นทั่วทั้งชายหาดเมืองพัทยาอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีได้เกิดฝนตกลงมาอย่างหนักทำให้กิจกรรมการแสดงต้องหยุดชะงักลงชั่วขณะทั้ง 3 เวทีทำเอานักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาเที่ยวต้องหาที่หลบฝนกันจ้าละหวั่นและบนเวทีการแสดงทางเจ้าหน้าที่ต้องหาผ้าใบกันฝนมาปิดบังอุปกรณ์เครื่องดนตรีเพื่อป้องกันความเสียหาย แต่อย่างไรก็ตามเมื่อฝนหยุดลงกิจกรรมบนเวทีการแสดงก็กลับมาแสดงได้ตามปกติทั้ง 3 เวทีโดยจะมีเวทีชายหาดพัทยาเหนือ เวทีชายหาดพัทยากลางและเวทีชายหาดพัทยาใต้ News 24 หรือราชทิพย์ศรีรายงาน